อัดแบบนี้เลยไปเลย ลบไอ้น้องขาวนั้นจะผ่าน
โอ้โห แว้นแว้นรุ่นไหนเนี่ยฮะ
ไอ้กูอยากเอาจักรยานกูไปด้วย ไอ้เหี้ยมันออกไม่ได้กูเฮ้ย
อ่ะขึ้นรถดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถนะ เอาเร็วกดเร็วกดเร็ว
เดี๋ยวนึง
กดเร็วกดเร็วเลย
ไม่ได้ว่ะ
กูเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยทำไปจักรยานกูพังไอ้ควยเอ้ย
ตัด มึงตัดใจเถอะไอ้บ้า ว่างมากใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย หาว่าพอพอพอ กู
ทำอะไรวะ อีกแล้วเหรอ ไอ้นี่แม่งไม่
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
เล่น
ปั่นยิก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 ลมหน่อยขาแว้นจะมาเว้ย
เจอแล้วเหรอ
ยิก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 
อย่างนั้นแสดงว่าเจอแล้วสิ
ปั่นยิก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 
จักรยาน
เร็วไอ้เหี้ย survivor เขามารอหมดแล้ว
กูมาถึงแล้ว มาถึงแล้วน้อง พี่มาถึงแล้ว
ลงรถอีกลงรถอีกเหี้ย
อ่ะลงรถโถ่เอ้ยเราต้องลาจากแล้ว ไอ้เดี๋ยวไอ้ไปแล้วคนป่วยฉุกเฉิน รับคนป่วยฉุกเฉินปั๊บได้แล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนไปไอ้เหี้ยเอ้ย
เพิ่งลากใครมาวะเมื่อกี้
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไหนก็เนาะอืมแม่งเลยก็รถเข็นกูพังเลย ตีแม่ง ไอ้น้องเดี๋ยวพี่เก็บขยะเองมานี่มานี่เดี๋ยวกวาดขยะให้ อืม ไอ้กวาดขยะ ลงขยะขยะในมือท่านลงทันเถอะครับ วิ่งไปแล้วอืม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 กวาดเละกระจายอืมอืม ตาย
ไปไหนเล่า safe zone อยู่นี่ไอ้บ้า
อ่ะ
มึงเลยได้แล้ว
ไปออกเก็บขยะเพลิน <laughs> มาทดสอบทดสอบของใหม่เฮดบัตเข้าไปมันมือมากมาทีนี้ มึงเข้ามาอืม
เมื่อไหร่มันจะพังวะ
อืม พังเลยแม่งเอ้ยเซ็งว่ะ
เชี่ยรู้สึกรำคาญ รู้สึกรำคาญเหลือเกินไอ้บ้า
<laughs> มึงแช่งนี้พังเลยแม่งเอ้ยพอพอ
เรือไฟฟ้าเลย
พอแล้วครับได้ของเล่นใหม่ครับอืมเฮดบัตเฮดบัต เฮดบัต
เขาสนุกอ่ะ
มากูได้ของเล่นใหม่มงเข้าไปมงมงอีก อะไรเจ๊ อืม
พี่ทำอะไรเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กันวันหนึ่งพี่ใจเย็น